สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาชมที่นานะครับบ้านดาวดึงนะครับตำบลนางแลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้อยู่ใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับประมาณ5กิโลนะครับ
ในเมืองก็ประมาณ10 โล 10 โลราวๆเนี่ยบ่ไกลเลย
เป็นที่นานะครับ เจ้าของขายแต่ใดก็น้อง
ไหนเจ้า
แปลงนี้ครับมีพื้นที่แต่ใดก็5ไร่กะ
5 ไร่ 6,500,000
6,500,000 บาทนะครับ มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ บ้านหลังสีฟ้าเลยนะครับ ไฟฟ้าหน้าที่ดินนะครับ แต่ว่าถนนคอนกรีตยังเข้าไม่ถึงนะครับ แปลงนี้อยู่ใกล้สนามบินนะครับอยู่ใกล้ โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ ติดถนนนะครับติดถนนหน้ากว้างประมาณ 40-50 เมตรได้นะครับ ด้านข้างของที่ดินจะมีบ่อปลานะครับมีบ่อปลาเป็นแนวยาวนะครับ เจ้าของเลี้ยงปลาไว้นะครับ มีปลานะครับ มีร่องน้ำข้างทางนะครับ ราคานี้ถ้าเทียบกับบ้านจัดสรรที่ ใกล้ๆนี่ก็ไม่ถือว่าแพงนะครับ เลยตกไร่ละล้านกว่าบาทนะครับ <coughs> น้องถ้าเขาไปขอไปถ่ายในบริเวณบ้านได้ก็
ได้เจ้าเข้าไปได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูภายในบริเวณบ้านกันนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขาจะพาไปนะครับ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำโคกหนองนานะครับซื้อไว้เผื่ออนาคตนะครับ เพราะว่าใกล้สนามบินนะครับ เอกสารโฉนด1ใบนะครับ1ใบ1แปลง บ่อป่านี่กระจายของเปิ้ลเนาะ
บ่ใจเจ้าอันนี้คนละเจ้า
อ้าวบ่อป่าไปใจกะ
ใช่
อ๋อโทษทีนะครับบ่อปลานะไม่ใช่นะครับเป็นของด้านข้างนะครับ เจ้านี้ตั้งแต่ถนนนะครับตั้งแต่ถนนมานะครับ บ้านก็ถือว่าสภาพดีนะครับใช้ได้เลยนะครับ อ๋ออันนี้เป็นตางไปไหนครับนี่
ถนนเข้าในนาถนนใช้รวมกัน
อ๋อถนนใช้ร่วมกัน
ไปกับท้องถิ่น ก็ คนมาพอปี
เป็น <laughs> เป็นสาธารณะก็
อาจารย์ถนนนี่เป็นสาธารณะวะ สาธารณะ
อ๋อถนนเป็นสาธารณะแล้วนาเขามีกี่เส้นครับ
อาจารย์มาตุ้มเนี่ยเนาะ
ฮะ
นาเขานี่มีเส้นนี่เส้นเดียวเนี่ยกะยาวลงไปแต่
เส้นเดียว
เส้นเดียวห้าไหลเลยเนาะโฉนดเดียวเนาะ
ห้าไหล ถนน นี่ใคร
อันนี้เป็นส่วนของตัวบ้านนะครับ
นี่หลังบ้าน ถนนเป็นถนนสาธารณะ แถวนี้เขาก็ขายไรล่างล่างสาย
จนถึง แปลงนี่ในอนาคตนี่จัดสรรได้อะเนาะเพื่อนเนาะ
ได้ขนาดนักตอนนี้
เพราะว่าถ้าถนนนี่เป็นสาธารณะนี่ก็ตัดออกด้านข้างขายเลยเนาะ
แม่น
แปลงนี้ข้อดีคือติดถนนนะครับ ติดถนนยาวไปเลยนะครับ
ลายนี้ได้เด้อลายที่นี้ เปิดมาอู้ถึงก็ได้แต่ว่า ด้านนี้ออกตรงไหนก็ได้แต่ต้นกลางลายนี่เขายังออกมาได้แต่จะออกไปด้านหน้าได้อยู่ใต้ตรงนี้ ออกได้สองด้าน
นะครับ ไฟฟ้าถึงที่ดินเลยนะครับแปลงนี้ หน้ากว้างประมาณ 40 เมตรได้นะครับ
ก็เพื่อถึงก่อบงแล้วล่ะ
ถึงกอไผ่นะครับสิ้นสุดที่กอไผ่เดี๋ยว ความลึกความกว้างผมจะวัดอยู่ที่ท้ายคลิปอีกทีนะครับ ด้านข้างเป็นถนนยาวไปนะครับถนนใช้ร่วมกันนะครับสาธารณะนะครับ
อันนี้เป็นถนนสาธารณะแต่ถนนน่ะเป็นสาธารณะแน่
เป็นหัวหน้าเขา
หมอนั่นเป็นที่ของแกน้องเป็นยกคนเดียว
น้องเขาโจ้กัน
สนใจแปลงนี้ทักทายมาได้นะครับราคาคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ
ว่าข้างบ้านก็ของอาจารย์ตักอะ
อ๋อข้างบ้านจะมีค่ะ ข้างบ้านข้างนี้ของจาก
<coughs> ราคานี่ถ้าคนซื้อเป็นไข่นี่แต่เป็นต่อรองกับแม่ได้เนาะ ต่อรองกับแม่โดยตรงได้เนาะ
แล้วก็เอาพอกันนะเขาว่าเขาจะปึ้งใจก็ราคาที่เป็นต่อรองมาเอกอะ
ครับ ครับ
ก็อู้กันได้อยู่
ต้องอู้กัน
ครับชอบก็มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับแปลงนี้
แต่เขา ตอนนี้เจ้าของบ้าน ชื่อก็ไปชื่อของเขาน่ะ
บ้านกับสภาพดีมาก
บ้านนี่ก็แปลง
บ้านของง้อเอง
บ้านนี่มาตรฐานขนาดพ่อเปื่อนเปื่อนก่อนเราลุงตรงแกคนเปื่อนไปแปลงนี่เป็นเล็กเป็นอย่างนี้มาตรฐานนะเป็นบ้านเปื่อนแปลง
ส่วนของตัวบ้านนะครับ
เจอบ้านที่ว่าแปลงมาบ้าน แต่บ้านนี่ก็ตีนี่ก็ผมเที่ยง
กี่ปีแล้วหาบ้านเนี่ย
แปะเกือบจะ7 ปีปลายแล้วประมาณ
ดู
บ้าน
สภาพ
แต่ว่า
สร้างได้ประมาณ
เออ แต่ว่าพูด
7-8 ปีนะครับ
สภาพบ้านใช้ได้หมด
เกือบจะ 8 ปีแล้ว
7-8 ปี
สภาพบ้านโอเค
โอเคกับสภาพบ้าน
<coughs> น้ำในใจน้ำอย่างครับ
น้ำนี่ใจ ไอ้อย่างก็ไอ้นี่บาดาล
บาดาล
ใจสองตัวดานเอา
บาดาล
เจาะบาดาล
ขึ้นบาดาลเอาขึ้นแท่ง
ครับ
แล้วก็ใจปั๊ม มาหานี่อย่างกำ
ไฟนี่เป็นของเป็นไฟเกษตรมันเนาะ
ใช้ระบบน้ำบาดาลนะครับ
อ๋อใจไฟเกษตรไฟหลวงแต่
ไฟ หลวงอ๋อ
ไฟกับมาตรฐานนั่นนะ
คือเส้นเกษตรนั่นตึกหลังฮะเนาะ
ไฟเกษตรนี่มันเอาลงเปลืองเนาะมันจะไฟมันแปลงอันนี้ของ
ครับสนใจ แปลงใกล้สนามบินก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ
แต่ของความว่าตอนนี้ปกติขายเลย
ขายคือก็คน
ราคา